องสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอ ไอ สิบ นะคะ เราจะมานำเสนอ mini project เรื่องราวตากผ้าอัจฉริยะค่ะ ค่ะหลักการทำงานของมันนะคะก็คือเมื่อฝนตกลงมาที่เซ็นเซอร์ ตรวจจับน้ำฝนนี่นะคะ ราวตากผ้าก็จะทำการ เข้าไปในร่มค่ะ เพื่อไม่ให้ฝนสาด และเมื่อ ฝน หยุดตกนะคะ โอ้ ค่ะราวตากผ้าก็จะออกมารับแดดเพื่อให้ผ้าแห้งค่ะ แล้วเราได้สร้าง แดชบอร์ดไว้นะคะ จะแบ่งการทำงานเป็น สอง โหมดก็คือโหมด auto ก็คือ ให้เซ็นเซอร์แสง ทำการ รับค่าแล้วก็ประมวลผลที่ อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อที่จะ กางแล้วก็ หุบราวตากผ้าด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็โหมด manual นะคะ เราสามารถควบคุมการทำงานของราวตากผ้าด้วยตัวเองค่ะ ไปไปดูโหมด manual กันนะคะ นี่นะคะถ้าเรากด Open ราวตากผ้าก็จะเปิดแล้วก็ออกมารับแสงค่ะ ถ้าเรากด close นะคะ ค่ะราวตากผ้าก็จะเข้าไป ลองกด Open อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ นี่ค่ะ พออยู่โหมด manual นะคะ ถ้า ฝนตกใส่ เซ็นเซอร์นะคะ ก็จะไม่ทำการหุบค่ะ เพราะว่าเรา ตั้ง manual ไว้ ค่ะ หลักการทำงานคร่าวๆก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ นี่คือรูปแบบของผลงานของเรา ค่ะ นี่คือผังแผงวงจรนะคะ จะมี อี เอส พี สามสิบสอง มีรีเลย์แล้วก็มีโมดูลค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ค่ะ อี เอส พี สามสิบสอง เชื่อมระบบ ไอ โอ ที ด้วย เอ็ม คิว ที ที ค่ะ ขอบคุณค่ะ